ช่วง We Love Fashion
และในช่วง We Love Fashion วันนี้นะคะ เราก็มีเทรนด์การแต่งกายรับลมหนาวมาเอาใจสาวๆ Lisa กันด้วยค่ะ สาวๆที่ต้องออกไปเที่ยวหรือไปทำงานในหน้าหนาวแบบนี้ ถ้าใส่กระโปรงสั้นก็คงจะไม่เหมาะแน่ๆค่ะ เพราะลมพัดทีก็คงจะว่าวิวสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่ว่าถ้าเป็นกระโปรงยาวก็คงจะดูเฉมเบอะเป็นเจ้าหญิงนิทรากันไปได้ ลองเปลี่ยนความจำเจแบบเดิมๆมาใส่กางเกงสกินนี่ขายาว หรือกางเกงทรง crop ดูบ้างไหมคะ แต่ก็ต้องขอย้ำนะคะว่าต้องเลือกแบบสีสันสดใสแสบทรวงเท่านั้น เพราะโทนสีโดดเด่นแบบนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งค่ะ นอกจากกางเกงขายาวที่จะช่วยทำให้อบอุ่นแล้วนะคะ โทนสีแล้วก็สไตล์ของกางเกงพวกนี้ยังลดความซ้ำซากจำเจ ช่วยให้คุณดูโดดเด่นขึ้นมาแต่ไกล โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางชุดกันหนาวสีครึ้มหม่นในแบบเดิมๆของสาวๆทั้งหลายที่ยังค้างสต็อกกันมาตั้งแต่ปีก่อน หนาวนี้ทั้งทีนะคะ ต้องมีลูกเล่นให้ได้สนุกกันหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนรับรองว่ากางเกงสกินนี่สีสด และกางเกงทรง crop เปรี้ยวจี๊ดจะทำให้คนข้างๆตัวคุณร้อนระอุขึ้นมาทันทีค่ะ งานนี้นะคะจะเลือกหยิบยกเป็นกางเกงสกินนี่นะคะ ที่เป็นกางเกงขาลีบเพื่อโชว์สัดส่วน หรือว่าจะเป็นกางเกงทรง crop ก็ได้ค่ะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าสีสดใสไม่เหมาะกับเราค่ะ ลองเลือกลายตารางขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นสีโทนเข้มขรึมนะคะ ดูอบอุ่น ก็จะช่วยให้หน้าหนาวเนี้ยคุณดูเท่แล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัวขึ้นมาได้ด้วยค่ะ อย่าปล่อยให้หน้าหนาวของคุณดูจืดชืดไปกับเสื้อผ้าที่ไร้ชีวิตชีวา มาเติมลูกเล่นให้กระโปรง กางเกงและเสื้อกันหนาวของคุณ ด้วยลายตารางขนาดใหญ่แบบคุณยาย ที่รับรองว่าไม่เชยค่ะ เพราะลายตารางเล็กสุดคันทรีนั้นเอาไปนานแล้ว ตอนนี้นะคะต้องปล่อยเวลาให้กับตารางใหญ่ในโทนสีครึ้มเข้ามาแทนที่ และก็กลายเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ของหน้าหนาวปีนี้ไปได้ค่ะ รับรองเลยนะคะว่าคุณต้องเฉิดฉายและก็เป็นที่สะดุดตาของใครต่อใคร แบบไม่เอาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตารางใหญ่ในกางเกงขายาวทรงต่างๆ หรือจะเป็นกระโปรงยาวแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพยายามคิดถึงการจับคู่สีอะไรให้ยุ่งยากด้วย เพราะลายตารางใหญ่นั้นเขามักจะมาในแบบจัดคู่สีให้เรียบร้อยแล้ว แค่เลือกโทนให้เหมาะกับบุคลิกของเรา และโอกาสก็พอค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องประดับค่ะ หน้าหนาวแบบนี้นะคะ ไม่ได้หนาวเท่าเมืองนอกเขาการจะหยิบ fur นะคะ หรือว่าหยิบผ้าพันคอออกมาใส่ ก็อาจจะดูเวอร์เกินไปหน่อยค่ะ เราก็เลยขอแนะนำเครื่องประดับสุดชิคนะคะ อย่าง choker necklace นั่นเองค่ะ ออกจากบ้านทั้งทีนะคะ accessory ขาดไม่ได้ค่ะ หนาวนี้เครื่องประดับอะไรมาแรงกระต่ายก็คงขอแนะนำว่าไม่ต้องไปนึกถึงขน fur หรือว่าผ้าพันคอแบบหนาเตอะในเมื่ออากาศบ้านเรายังหนาวๆร้อนๆแบบนี้ ลองเติมไอเดียให้กับเสื้อผ้าด้วยของเล่นบนร่างกายดูไหมคะ กับ choker necklace ที่แสนจะเรียบง่ายแล้วก็ดูไม่เวอร์มากจนเกินไปค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าฤดูกาลนี้สร้อยสวมติดรอบคอเขากำลังฮิตแล้วก็มาแรงมากๆ โดยเน้นที่เป็นโลหะเงินหรือทองแดง อาจจะมีการประดับด้วยคริสตัลเม็ดเล็กๆ ให้ดูแวววาว และดึงดูดความสนใจค่ะ เทรนด์เครื่องประดับสุดเก๋นี้นะคะ ต้องขอย้ำว่าเก๋อย่าบอกใคร และจะช่วยให้คุณดูเป็นเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริงที่กล้าจับเอาโลหะมาเล่นอยู่บนคอระหงของคุณ ด้วยความที่ไม่เยอะ และก็ไม่น้อยจนเกินไปของเจ้า choker necklace นี่เองค่ะ ที่ทำเอาสาวๆหลายๆคนถึงกับต้องบอกลาสร้อยคอ ที่แสนจะห้อยระโยงระยางสุดโปรดของตัวเองมาแล้วส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาเสื้อผ้าใส่ออกไปงานปาร์ตี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะ หรือว่าปาร์ตี้เขาดาวปีใหม่ค่ะ การหยิบชุดราตรีสีเขียวมรกตเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่เจ๋งสุดๆเลย เพราะเขาบอกว่าหนาวนี้ค่ะ สีนี้จะกลับมาฮิตแน่นอนค่ะ ใครมีชุดสีเขียวมรกตอยู่ที่บ้านตอนนี้ได้เวลา reuse กันอีกครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าในซีซั่นนี้สีเขียวมรกตมาแรงพอๆกับเทรนด์สีสดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์ไหนก็ไม่ต้องกังวลกับการใส่ชุดสีเขียวมรกตไปงานปาร์ตี้อีกต่อไป เพราะนอกจากมันจะอินเทรนด์แล้วนะคะ สีเขียวเฉดเนี้ยยังช่วยให้คุณดูไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไป ที่สำคัญเหมาะสำหรับสาวผิวขาวมากๆค่ะ ส่วนสาวผิวแทนก็อย่าได้ worry ไปค่ะ เพราะเฉดสีนี้จะช่วยทำให้คุณดูเก๋และเท่ไปอีกแบบโดยอาจจะเลือกเป็นสีเขียวทั้งชุด หรือเขียวเฉพาะส่วนก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่เขียวเอาไว้ก่อนก็พอ แต่ถ้าอยากสนุกไปมากกว่านั้น ยึดสีเขียวมรกตเป็นหลัก แล้วแซมด้วยสีที่เข้มขึ้นมาอย่างม่วงหรือน้ำเงินก็ดูไม่เลวค่ะ เพียงเท่านี้คุณสามารถเดินเข้าไปเฉิดฉายในงานปาร์ตี้ราวกับมรกตเม็ดงามได้แล้วค่ะ ปิดท้ายนะคะกับเสื้อคอบัวค่ะในยุค sixty นั่นเองนะคะ ใครบอกว่าเชยไม่จริงเลยแหละค่ะ เพราะการใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสาวๆนะคะ ดูอบอุ่น ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็น่าทนุถนอมด้วยนะคะ ใครมีอยู่ในตู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมหยิบออกมาใส่กันรับหน้าหนาวนี้นะคะ จะทำให้คุณดูน่ารักขึ้นอีกเป็นกองค่ะ คงย้อนยุคกันอยู่กับแฟชั่นสไตล์วินเทจค่ะกับปี หกสิบ นะคะ ซึ่งมาแรงในหน้าหนาวนี้อีกครั้งกับ Peter Pan Collar เสื้อปกแสนจะธรรมดาทรงสามเหลี่ยม ซีซั่นใหม่นี้เราขอย้อนกลับสู่ยุค sixty ด้วยการนำ pattern ปกเสื้อทรงคอบัว ที่แสดงถึงความอ่อนโยนแบบ feminine กลับมา สร้างสไตล์บนเสื้อผ้าให้คุณดูน่ารักอบอุ่น และไม่ดูโนเนะจนเกินไปค่ะโดยอาจจะนำมาปักประดับบนเสื้อทรงผู้หญิง แนะนำเลยนะคะว่าต้องเป็นทรงผู้หญิงเข้ารูปเท่านั้นถึงจะ match กันได้ดีค่ะ อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือปักลงบนเสื้อยืด แล้วใส่ match กับชุดกระโปรงพลีทน่ารักน่ารักสักตัว กางเกงขาสั้น หรือจะเป็นเดรสเรียบๆสไตล์มอสคอตซึ่งดู up look ให้สวยงาม และก็ย้อนยุคแบบวินเทจแต่โมเดิร์นด้วยการแต่งตัวสมัยใหม่ รับรองว่าชุดธรรมดาที่น่าเบื่อของคุณ จะกลายเป็นอะไรที่สนุกมากๆค่ะ เพราะเจ้าปกเสื้อคอบัวนั้นมีทั้งแบบลูกไม้ คอบัวแหลม คอบัวพิมพ์ลาย หรือจะเป็นคอบัวโคเชคอบัวประดับเลื่อมซีซั่นนี้เทค่ะ หรือจะเป็นคอบัวโคเชคอบัวประดับเลื่อมซีซั่นเนี้ยเขาก็มีให้เลือกกันแบบไม่ต้องไปรื้อตู้เสื้อผ้าของคุณแม่ให้เหนื่อยเลยค่ะรับรองเลยนะคะว่าคุณจะได้กลายเป็นคุณหนูสุดแสนหวานเหมาะกับอากาศอันอบอุ่นแบบนี้กันทั่วหน้าค่ะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วง We Love Fashion ค่ะ งานนี้นะคะคุณสาวๆ Lisa ก็ไม่ต้องใส่กางเกงขายาวกับเสื้อกันหนาวแบบเดิมๆอีกต่อไปนำเทคนิคดีๆที่เรานำมาฝากกันนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ก้อยรอเราอยู่แล้วในช่วง Lisa อัปเดตค่ะ
ช่วง Lisa อัปเดต
สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่วง Lisa อัปเดตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ยังเป็นวันหยุดยาวเลยใช่ไหมคะ สาวๆ วางแผนไปช้อปปิ้งที่ไหนกันบ้างเอ่ย ถ้าวางแผนกันแล้วแล้วก็อย่าลืมพกคูปองสุดประหยัดประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่าเขามีส่วนลดมาแจกกันเพียบ
ช่วง We Love Fashion
และในช่วง We Love Fashion วันนี้นะคะ เราก็มีเทรนด์การแต่งกายรับลมหนาวมาเอาใจสาวๆ Lisa กันด้วยค่ะ สาวๆที่ต้องออกไปเที่ยวหรือไปทำงานในหน้าหนาวแบบนี้ ถ้าใส่กระโปรงสั้นก็คงจะไม่เหมาะแน่ๆค่ะ เพราะลมพัดทีก็คงจะว่าวิวสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่ว่าถ้าเป็นกระโปรงยาวก็คงจะดูเฉมเบอะเป็นเจ้าหญิงนิทรากันไปได้ ลองเปลี่ยนความจำเจแบบเดิมๆมาใส่กางเกงสกินนี่ขายาว หรือกางเกงทรงครอปดูบ้างไหมคะ แต่ก็ต้องขอย้ำนะคะว่าต้องเลือกแบบสีสันสดใสแสบสวงเท่านั้น เพราะโทนสีโดดเด่นแบบนี้กำลังมาแรงแซงทางโค้งค่ะ นอกจากกางเกงขายาวที่จะช่วยทำให้อบอุ่นแล้วนะคะ โทนสีแล้วก็สไตล์ของกางเกงพวกนี้ยังลดความซ้ำซากจำเจ ช่วยให้คุณดูโดดเด่นขึ้นมาแต่ไกล โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางชุดกันหนาวสีครึ้มหม่นในแบบเดิมๆของสาวๆทั้งหลายที่ยังค้างสต็อกกันมาตั้งแต่ปีก่อน หนาวนี้ทั้งทีนะคะต้องมีลูกเล่นให้ได้สนุกกันหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนรับรองว่ากางเกงสกินนี่สีสด และกางเกงทรงครอปเปรี้ยวจี๊ดจะทำให้คนข้างๆตัวคุณร้อนระอุขึ้นมาทันทีค่ะ งานนี้นะคะจะเลือกหยิบยกเป็นกางเกงสกินนี่นะคะที่เป็นกางเกงขาลีบเพื่อโชว์สัดส่วน หรือว่าจะเป็นกางเกงทรงครอปก็ได้ค่ะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าสีสดใสไม่เหมาะกับเราค่ะ ลองเลือกลายตารางขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นสีโทนเข้มขรึมนะคะ ดูอบอุ่น ก็จะช่วยให้หน้าหนาวเนี้ยคุณดูเท่แล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัวขึ้นมาได้ด้วยค่ะ อย่าปล่อยให้หน้าหนาวของคุณดูจืดชืดไปกับเสื้อผ้าที่ไร้ชีวิตชีวา มาเติมลูกเล่นให้กระโปรง กางเกงและเสื้อกันหนาวของคุณ ด้วยลายตารางขนาดใหญ่แบบคุณยาย ที่รับรองว่าไม่เชยค่ะ เพราะลายตารางเล็กสุดคันทรีนั้นเอาไปนานแล้ว ตอนนี้นะคะต้องปล่อยเวลาให้กับตารางใหญ่ในโทนสีคลึ้มเข้ามาแทนที่ และก็กลายเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ของหน้าหนาวปีนี้ไปได้ค่ะ รับรองเลยนะคะว่าคุณต้องเฉิดฉายและก็เป็นที่สะดุดตาของใครต่อใคร แบบไม่เอาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตารางใหญ่ในกางเกงขายาวทรงต่างๆ หรือจะเป็นกระโปรงยาวแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพยายามคิดถึงการจับคู่สีอะไรให้ยุ่งยากด้วย เพราะลายตารางใหญ่นั้นเขามักจะมาในแบบจัดคู่สีให้เรียบร้อยแล้ว แค่เลือกโทนให้เหมาะกับบุคลิกของเรา และโอกาสก็พอค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องประดับค่ะ หน้าหนาวแบบนี้นะคะ ไม่ได้หนาวเท่าเมืองนอกเขาการจะหยิบ fur นะคะ หรือว่าหยิบผ้าพันคอออกมาใส่ ก็อาจจะดูเวอร์เกินไปหน่อยค่ะ เราก็เลยขอแนะนำเครื่องประดับสุดชิคนะคะ อย่าง choker necklace นั่นเองค่ะ ออกจากบ้านทั้งทีนะคะ accessory ขาดไม่ได้ค่ะหนาวนี้เครื่องประดับอะไรมาแรงกระต่ายก็คงขอแนะนำว่าไม่ต้องไปนึกถึงขน fur หรือว่าผ้าพันคอแบบหนาเตอะในเมื่ออากาศบ้านเรายังหนาวๆร้อนๆแบบนี้ ลองเติมไอเดียให้กับเสื้อผ้าด้วยของเล่นบนร่างกายดูไหมคะ กับ Choker Necklace ที่แสนจะเรียบง่ายแล้วก็ดูไม่เวอร์มากจนเกินไปค่ะขอบอกเลยนะคะว่าฤดูกาลนี้สร้อยสวมติดรอบคอเขากำลังฮิตแล้วก็มาแรงมากๆ โดยเน้นที่เป็นโลหะเงินหรือทองแดง อาจจะมีการประดับด้วยคริสตัลเม็ดเล็กๆ ให้ดูแวววาว และดึงดูดความสนใจค่ะ เทรนด์เครื่องประดับสุดเก๋นี้นะคะ ต้องขอย้ำว่าเก๋อย่าบอกใคร และจะช่วยให้คุณดูเป็นเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริงที่กล้าจับเอาโลหะมาเล่นอยู่บนคอระหงของคุณ ด้วยความที่ไม่เยอะ และก็ไม่น้อยจนเกินไปของเจ้า choker necklace นี่เองค่ะ ที่ทำเอาสาวๆหลายๆคนถึงกับต้องบอกลาสร้อยคอ ที่แสนจะห้อยระยงระยางสุดโปรดของตัวเองมาแล้วส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาเสื้อผ้าใส่ออกไปงานปาร์ตี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้วันคริสต์มาสนะคะ หรือว่าปาร์ตี้เขาดาวปีใหม่ค่ะ การหยิบชุดราตรีสีเขียวมรกตเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่เจ๋งสุดๆเลย เพราะเขาบอกว่าหนาวนี้ค่ะ สีนี้จะกลับมาฮิตแน่นอนค่ะ ใครมีชุดสีเขียวมรกตอยู่ที่บ้านตอนนี้ได้เวลา reuse กันอีกครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าในซีซั่นนี้สีเขียวมรกตมาแรงพอๆกับเทรนด์สีสดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสาวไซส์ไหนก็ไม่ต้องกังวลกับการใส่ชุดสีเขียวมรกตไปงานปาร์ตี้อีกต่อไป เพราะนอกจากมันจะอินเทรนด์แล้วนะคะ สีเขียวเฉดเนี้ยยังช่วยให้คุณดูไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอมจนเกินไป ที่สำคัญเหมาะสำหรับสาวผิวขาวมากๆค่ะ ส่วนสาวผิวแทนก็อย่าได้ worry ไปค่ะ เพราะเฉดสีนี้จะช่วยทำให้คุณดูเก๋และเท่ไปอีกแบบโดยอาจจะเลือกเป็นสีเขียวทั้งชุด หรือเขียวเฉพาะส่วนก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่เขียวเอาไว้ก่อนก็พอ แต่ถ้าอยากสนุกไปมากกว่านั้น ยึดสีเขียวมรกตเป็นหลัก แล้วแซมด้วยสีที่เข้มขึ้นมาอย่างม่วงหรือน้ำเงินก็ดูไม่เลวค่ะ เพียงเท่านี้คุณสามารถเดินเข้าไปเฉิดฉายในงานปาร์ตี้ราวกับมรกตเม็ดงามได้แล้วค่ะ ปิดท้ายนะคะกับเสื้อคอบัวค่ะในยุค sixty นั่นเองนะคะ ใครบอกว่าเชยไม่จริงเลยแหละค่ะ เพราะการใส่เสื้อแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสาวๆนะคะ ดูอบอุ่น ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็น่าทะนุถนอมด้วยนะคะ ใครมีอยู่ในตู้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมหยิบออกมาใส่กันรับหน้าหนาวนี้นะคะ จะทำให้คุณดูน่ารักขึ้นอีกเป็นกองค่ะ คงย้อนยุคกันอยู่กับแฟชั่นสไตล์วินเทจค่ะกับปี หกสิบ นะคะ ซึ่งมาแรงในหน้าหนาวนี้อีกครั้งกับ Peter Pan Collar เสื้อปกแสนจะธรรมดาทรงสามเหลี่ยม ซีซั่นใหม่นี้เราขอย้อนกลับสู่ยุค sixty ด้วยการนำ pattern ปกเสื้อทรงคอบัว ที่แสดงถึงความอ่อนโยนแบบ feminine กลับมา สร้างสไตล์บนเสื้อผ้าให้คุณดูน่ารักอบอุ่น และไม่ดูโนเนะจนเกินไปค่ะ โดยอาจจะนำมาปักประดับบนเสื้อทรงผู้หญิง แนะนำเลยนะคะว่าต้องเป็นทรงผู้หญิงเข้ารูปเท่านั้นถึงจะ match กันได้ดีค่ะ อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือปักลงบนเสื้อยืด แล้วใส่ match กับชุดกระโปรงพลีทน่ารักน่ารักสักตัว กางเกงขาสั้น หรือจะเป็นเดรสเรียบๆสไตล์มอสคอตซึ่งดู up look ให้สวยงาม และก็ย้อนยุคแบบวินเทจแต่โมเดิร์นด้วยการแต่งตัวสมัยใหม่ รับรองว่าชุดธรรมดาที่น่าเบื่อของคุณ จะกลายเป็นอะไรที่สนุกมากๆค่ะ เพราะเจ้าปกเสื้อคอบัวนั้นมีทั้งแบบลูกไม้ คอบัวแหลม คอบัวพิมพ์ลาย หรือจะเป็นคอบัวโครเชต์คอบัวประดับเลื่อมซีซั่นนี้เทค่ะ หรือจะเป็นคอบัวโครเชต์คอบัวประดับเลื่อม ซีซั่นเนี้ยเขาก็มีให้เลือกกันแบบไม่ต้องไปรื้อตู้เสื้อผ้าของคุณแม่ให้เหนื่อยเลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าคุณจะได้กลายเป็นคุณหนูสุดแสนหวาน เหมาะกับอากาศอันอบอุ่นแบบนี้กันทั่วหน้าค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วง We Love Fashion ค่ะ งานนี้นะคะ คุณสาวๆ Lisa ก็ไม่ต้องใส่กางเกงขายาวกับเสื้อกันหนาวแบบเดิมๆอีกต่อไปนำเทคนิคดีๆที่เรานำมาฝากกันนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ก้อยรอเราอยู่แล้วในช่วง Lisa อัปเดตค่ะ
ช่วง Lisa อัปเดต
สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่วง Lisa อัปเดตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ยังเป็นวันหยุดยาวเลยใช่ไหมคะ สาวๆวางแผนไปช้อปปิ้งที่ไหนกันบ้างเอ่ย ถ้าวางแผนกันแล้วแล้วก็อย่าลืมพกคูปองสุดประหยัดประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพราะว่าเขามีส่วนลดมาแจกกันเพียบเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นิตยสาร Lisa Weekly พบคูปองสุดคุ้มประจำเดือนธันวาคมมาแจกดังนี้ค่ะ เพียงคุณซื้อเซ็ตน้ำหอม Giorgio Armani ฟรี อี เอ Diamond อี ดี ที ห้า มิลมูลค่า ห้าร้อย บาท หรือส่วนลดพิเศษ สองร้อย บาท เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ตาเพียวบิวตี้มีจำหน่ายที่วัตสันเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จากราคาปกติเมื่อซื้อ Maybelline Volume Express Falsies Mascara และ Maybelline Eye Studio Hyper Sharp Liner ถูกใจสาวๆ นักช็อปกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะกิจกรรมดีๆ เรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เรายังได้รับผู้โชคดีจากกิจกรรม Make a Bright Wish Tree ค่ะ ได้แก่คุณสุขุมานคิดสงวนค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศในการลองชุดแต่งงานนะคะ จากห้องเสื้ออมิตานะคะ ไปดูกันว่าเธอจะเลือกชุดเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวได้สวยเก๋ขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ชุดสวยถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ แหม เห็นแล้วก็อยากแต่งงานบ้างจังเลยค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากห้องเสื้ออมิตาด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับช่วงนี้ค่ะคำถามประจำสัปดาห์นะคะสำหรับคำถามวันนี้นะคะ ถามว่านางแบบที่ขึ้นปกนิตยสารเวดดิ้งคือใครค่ะ เมื่อทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่าทีวีตามด้วยคำตอบ และส่งมาทาง สี่ห้าห้า สี่ห้าสองห้า นะคะรับไปเลยค่ะ ที่พักอัมพวารีสอร์ทนะคะ มูลค่า สามพันเจ็ดร้อย บาทเลยนะคะ รีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หมดเขตเที่ยงคืนวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมนี้แล้วค่ะ ว้า หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไปพบกันว่าอาทิตย์หน้าก็จะมีอะไรดีๆมาฝากกันบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวเด็ดๆที่ Lisa Guru TV สรรหามาฝากคุณสาวๆเป็นประจำค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กลับมาเจอกับพวกเราได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งทาง Mango TV แห่งนี้ค่ะ แต่ว่าใครนะคะอยากดูรายการย้อนหลังก็คลิกเข้าไปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LisaGuru ดอท คอม หรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Mango TV ดอท ที วี ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารายการของเราจะทำให้คุณสาวๆ สวยสนุกอิสระแล้วก็เลือกได้ด้วยค่ะ และกลับมาเจอกับกระแตและรายการได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ